สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ PERSES นะครับ เย้ครับ
ยังไงครับพี่
ลงมาจากเวทีเลยแบบ
ใช่ครับ
หลายเพลงมากใช่ไหมคะเป็นไงบ้างวันนี้มางานแพรว
ใช่ครับวันนี้พวกเราก็มาร่วมงาน Praewcharity เนาะแบบว่ามากันทั้งค่ายเลยนะครับค่าย G'NEST พวกเรามีทั้ง VIIS มี Trigger แล้วก็ PERSES ด้วยครับวันนี้สนุกมากๆเลยที่ได้ร่วมมาแบบว่าเป็นส่วนหนึ่ง เพราะว่าปีที่แล้วก็มาเหมือนกันปีนี้ก็มาอีกก็ขอบคุณแพรวนะครับที่แบบว่าปีนี้ได้แบบว่าเอ้ยพวกเราอยู่ท้ายสุดเลยแบบว่าได้ร่วมสนุกแบบส่งท้ายกับทุกคนครับ
ก็แพรวครบ15 ปีด้วยเนาะเราแบบอวยพรแพรวกันหน่อย
ก็ในโอกาสครบรอบ 45 ปีนะครับผมก็ขอให้แพรวยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีกครับผม แล้วก็อยากให้แพรวทำกิจกรรมน่ารักน่ารักดีๆแบบนี้ให้กับ คนที่ต้องการโอกาสแบบนี้ไปอีกนานๆเลยครับก็ ยินดีด้วยครับ congratulations ครับ
แล้วอย่างในส่วนของแบบว่าเราก็มีจัดทำบุญทำร่วมกับแฟนๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โดยปกติแล้วอย่างปีนี้แล้วคอนเซ็ปต์ก็จะเป็นเหมือนกับ เรื่องอะไรนะ Love in the Air ของ PERSES เป็นยังไงบ้าง Love in the Air
แล้วพี่เมียของ PERSES เป็นไงครับ
แล้วซินเนียร์ของคุณเชสยังไงครับ
พี่เนยเมื่อกี้คุณตอบคำถามเมื่อกี้
อ่ะ
ก็แบบว่าแบบความรักมันไม่ได้ส่งให้แค่เฉพาะคนแต่ว่าแบบเรื่องธรรมชาติเรื่องแบบว่า เขาเรียก climate change ก็สำคัญที่แบบว่าถ้าแบบเรามีอากาศที่ดีหรือว่าแบบมีธรรมชาติที่ดีแล้วก็จะสามารถแบบมีแรงมีกำลังในการแบบส่งความรักไปให้ผู้คนอีกมากมายครับ
แล้วก็ผมคิดว่า พวกเราควรแบบช่วยกันครับแบบ คนหนึงอาจจะอย่างละนิดแต่พอมารวมกันแล้วมันแบบยิ่งใหญ่มากครับเราช่วยกันได้ครับ
ถามถึงงานของเราเนอะซิงเกิลใหม่เมื่อไหร่ดี
ใกล้แล้วครับ
กลางเดือนนี้
ดุดัน
อาจจะเห็นอะไร การหินบางอย่าง
กลางเดือนนี้
ครับ การหินอะไรเกิดขึ้น
ปกติเราจะบอกว่าแบบใกล้แล้วใกล้แล้วอะไรเงี้ยรอบนี้ผมขอบอกว่ามาแล้วครับ
กลางเดือนนี้แน่นอน
มาแล้วมาแล้ว
ครับผมครับ
เป็นยังไงบ้าง
ก็
เป็นแบบไหนบ้าง
สำหรับซิงเกิลนี้คงเคยเห็นอาการบาดเจ็บของพวกผมหลายคนที่เกิดขึ้นนะครับ
ใช่ใช่อยากให้แบบว่ารอติดตาม เพราะว่ามันแบบ ผมคิดว่าจะไม่พูดคำว่ามันใหม่ เพราะว่ามันคือไปไกลกว่านั้นอีก
มันไม่ค่อยมีใครทำ
ใช่
แบบนี้
มันแบบ
เพลงหรืออะไรเนี่ย
คือมีแต่ว่ามันก็หนักหน่วงอะผมว่า
มันคือหนังแอคชั่นพี่
เฮ้ย
นี่เราพูดก้าวมาถึง MV เลยหรือเปล่า
เออลองเก็บไปคิดดูแบบว่าเราค่อยๆป้อน
MV เหมือนหนัง
เอ้ยเราถ่ายแล้วเหรอ
มีความ
เออเราถ่ายแล้วเหรอ
เขาเห็นกันทั้งหมดแล้วจ้ะประธานค่ายเราเป็นคนลงไง
อันนั้นไม่ใช่มีนี่
ไม่ใช่
อะไรนะ
อันนั้นไม่ใช่มีนี่
เขาบอกโอ้โห
แล้วก็ถ่ายรูปเล่นเฉย
ใช่
ผมคิดว่ารอติดตามดีกว่าเออ
ใช่ครับเราติดตามเราติดตาม
ว่าคือแบบ โอ้คือ action มาแบบ แน่นอนไม่เคยเห็นทีมค่า PERSES เลย
มันเวอร์มากครับ
ใช่ครับ
มันเวอร์มากจริง
ใครมันพี่จิม
ใช่นะครับ
มันเวอร์มากคือพี่จิมใช่ไหม
ทุกคนหมดเลย ทุกคนจะมีอะไรของตัวเองหมด
เออ
แสดงว่าต้องเป็นเพลงเร็วแน่เลย
เพลงช้าเพลงช้าเพลงช้าฟังสบายสบาย
อาจจะลูกทุ่งก็ได้พี่แบบ unexpected เลย
อ่า
เดี๋ยวพวกเราถือ
ลำซิ่งครับ
แนวใหม่อ่ะ
กีตาร์คนละอันแล้วก็เล่น
คันทรี
เราเล่นเพลงเร็วเพลงเร็วเพลงเร็วครับ
เดือนนี้ใช่ไหมคะเดือนนี้แน่นอน
เรื่องนี้ครับ
เดือนนี้ครับ
ครับผม
จะเห็นอะไรเยอะขึ้น
อย่างพี่เมย์เนาะช่วงนี้ก็เป็น นายแบบ
อ๋อครับผม
แล้วเป็นนายแบบ ทั่วไป
กับสู่อาชีพเก่าครับผม
อาชีพเก่า
แต่ครับก็มีโอกาสแบบพี่ที่แบบทางแบรนด์อะไรก็แบบว่าติดต่อให้มาแบบไปลองแบบเดิน บ้างอะไรบ้างครับผมก็สนุกดี
ก็จะเป็นช่วงแบบเป็นช่วงฤดูกาลของแบบแฟชั่น
ก็ต้อง ใช่
มันเป็นโมเดลมันอยู่ในสายเลือดไง
แสดงว่าเดี๋ยวมี
เออ
ปีนี้มีคนอื่นไปด้วยไหมคะ
จริงๆเหมือนจะมีนะใช่ปะ
มีสลับสลับกัน
ใช่
เออเหมือนจะแบบเออกำลังแบบคุยคุยกันอยู่
บ้าง
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
ต้องถามต้องถามต้องถาม
วันนี้พี่จ๋าไม่ค่อยรู้อะไรนะ
ไม่รู้อะไรเลยวันนี้โล่ง
แต่ว่าถ้าใครรอติดตามอีกครั้งหนึ่งของเมย์ก็คือได้เจอแน่นอน
ครับผมใช่
แบบ ค่ะเราเพิ่งไปขึ้น เป็น guest ประสบซี่
ๆอ๋
ครับ
อ๋อครับ
อ
ยังไงบ้างคะ
โอ้
สนุกสนานอลเวงไหมครับ
สนุกมาก
น่ารักพิกซี่น่ารักมากแบบน่ารักกับพวกเราตั้งแต่ตอนซ้อมเลยครับผมแล้วก็
สนุก
professional มีความ professional มากครับ
ใช่เขาแบบว่าแบบเป็นกันเองสุดๆแล้วก็รู้สึกว่าแบบด้วยความที่เขาแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเราเลยเหมือนแบบว่าได้คุยกันเยอะเพราะว่าเขาก็จะแบบกึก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 กันอย่างเงี้ยเข้ามาหาเราเราก็กึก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 เข้าไปหาเขาเหมือนกันเพราะว่าเขาจะเหมือนที่เขาชอบพูดที่ค่ายเขาชอบพูดกันนะว่าเขาเหมือนแบบเป็นผู้จิ๋วแบบเดินเดิน
ใช่ เหมือนจริง
อะไรเงี้ยเหมือนเลยเหมือนจริง
คือแบบเข้าใจอาจจะแบบว่าแบบแปลกใจนึกไม่รู้ว่าเอ๊ะไปแบบสนิทสนมกันตอนไหน PERSES กับ
จริงๆอ่ะ
PERSES
จริงๆเราคุยกันบ่อยหลังเวทีเวลาเจอกันเราก็คุยกันตลอด
ๆใช่
เราเห็นคือ T-Pop ก็คือคุยกันม่วนกันตลอดหลังเวที
ใช่ครับ
ม่วนจริงครับแต่เหมือนแบบว่า เหมือนไม่รู้ว่าเหมือนเป็นความสบายใจอะไรบางอย่างต่อกันที่แบบเวลาเจอกันแล้วมันแบบเอ้ยเราก็ต่อกันติดเลยอะไรเงี้ย
ผมว่าจังหวะที่เราสนิทกันคือตอนที่เรากินข้าวแล้วก็เล่นเกมด้วยกัน
เออเออ
ตั้งแต่ครั้งแรกที่แบบไป
ใช่
ใช
ซ้อมที่
ใช่
ละลายพฤติกรรมแบบสุดฤทธิ์เลยครับ
สุดเลยครับ
ครับกินส้มตำเล่นเกมบอร์ด
แบบบู๊
บอด
บอร์ดบอร์ดเกมอะไรเงี้ยเออ
แอร์บู มีคนกรีด
มันไม่เกี่ยวกับ part ดนตรีเลยแต่ก็ชวนขึ้น
ไม่เกี่ยวกับดนตรีเลยครับ
ไม่เกี่ยวเลย
เป็นพันเล่นกันเลย
หาเล่นล้วนๆ
เลยแล้วตอนที่เขาแบบว่ามาชวนเนี่ยคือเป็นยังไงบ้าง
ชวนไปเป็น guest ใช่ไหมครับ
ก็
ใช่ใช่ใช่
จริงจริงจริงๆตอนแรกเหมือนแบบว่าเขาแบบว่าได้รับข่าวมาจากทางแบบพี่ผู้จัดการอะไรเงี้ยแบบเออเนี่ยเดี๋ยวพี่ซี่เขาจะมาชวนเราไปเป็น
คือตอน
guest นะตอนแรกพวกเราก็แบบตกใจว่าแบบเฮ้ย
ใช่เหรอ
เออว่า
เราเหรอ
เขาจะชวนเราไปเป็น guest จริงๆหรออะไรเงี้ยเพราะว่าพิกซี่ก็คือแบบเรียกได้ว่าเป็นเหมือนรุ่นพี่ในวงการของเราละกันเพราะว่าเขาก็เดบิวต์มาก่อนเราแบบ มีประสบการณ์เยอะกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แต่ทุกคนก็แบบยังอุตส่าห์เห็นเราแล้วก็แบบให้เราขึ้นไปอยู่ด้วยก็ขอบคุณ
ใช่ อืม
PiXXiE มากๆที่เห็นเราเป็นเพื่อนนะครับ
ครับ ขอบคุณมากเลย
จะเป็นคนแรกที่น้องคนแรกของเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ สุดยอดมาก
เป็นคนแรกของ PiXXiE และ PERSES ด้วยเหมือนกันแบบว่า PERSES
ที่ได้เป็น guest
ครับผมใช่
อ๋อที่ทันเดอร์โดมด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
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 ครั้งแรก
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 เฮ้ยเขามีของตัวเองแล้วไหมอ่ะ
โอ้ย
ตอนนี้ยังตัวเล็กๆกันอยู่เลยครับ
ครับ อาจจะต้องรออีกสักหน่อยครับ
ยังเลย
ก็คือ performance ของพวกคุณอะไรเงี้ยแฟนๆก็อยากเห็น stage ใหญ่ตรงนี้ใช่ไหม
อืม จริงๆก็อยากมีเหมือนกันแต่ว่าคิดว่าน่าจะรอแบบโอกาสที่แบบเหมาะสมจริงๆอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าให้พูดตามความจริงก็เพิ่งมี6เพลง
อืม อืม อยากรอให้อะไรมันแข็งแรงขึ้นมากกว่านี้ก่อนแบบอยากให้
ใช่
เพราะเพลงเยอะกว่านี้หน่อย
ฐานเราแข็งแรงขึ้นใช่ครับ
ใช่ใช่ครับก็แบบว่าอยากมีเพลงเยอะๆแบบว่าจากคอนเสิร์ตที่แบบเล่นเพลงเราแบบปุ๊ดอะไรอย่างเงี้ยเลยได้อย่างเงี้ยก็รออยู่
อืม
แต่ก็น่าจะติดอกติดใจแล้วกันที่ stage อยู่แล้วพวกเรา
ใช
ครับ
่
สนุกครับ
พร้อมอยู่แล้วครับ
มันแน่นอน
สนุกตลอดครับ
เอ๊ะของเรานี่คือจะครบรอบ2 ปีเดบิวต์แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
28
ใช่ 28 นี้ครับ
28 เดือนนี้
ใช่ครับ
โอ้ เตรียมอะไรไว้บ้าง
ก็
ก็ต้อง
เตรียมซิงเกิล
เดี๋ยวเรา
รอทาง
ใหม่หรือเปล่า
Official ประกาศ
อาจจะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่าอะไรอย่างนี้
มีกิจกรรม สักอย่างหนึ่งเดี๋ยวต้องรอทางค่ายประกาศครับ
ยังไงนะ
ครับ ตามนั้นเลยครับ ตามนั้นเลยตามนั้นเลย
มันจะพิเศษแค่ไหนคะเผื่อแฟนๆได้แบบว่าเตรียมตัวกันได้
แล้วจริงๆ ก็
เตรียมใจไว้ดีกว่าเตรียมตัวไว้เลยครับ
แต่ว่าเมื่อกี้ตอบช้าเห็นไหมคุณก็รีบ
ครับ
เบรกเลย
ยังไม่ค่อยทราบอะไรเหมือนกันครับพี่
พวกเรายังไม่ค่อยทราบอะไรกันครับ
แต่ว่ามีแน่นอนใช่ไหมคะเพราะว่าครบรอบ2 ปีแล้วไม่มี
ก็จะมี
ใช่
มา
ใช่อาจจะเป็นกิจกรรมเล็กๆอบอุ่นอบอุ่น
มีอันนี้ด้วย ถ้าเกิดน่ารักน้องหน่อยครบ10 ล้านเนี่ย มีเซอร์ไพรส์
เอาแล
เออ้
ว
ตอนนี้9 ล้าน
มีแล้วคุยมาแล้วคุย
โอเค9 ล้านแล้ว
มีแล้วมี
อันนี้ไม่รู้
มีผมถามมาแล้ว
อันนี้ไม่รู้
ไม่รู้นะมีจริงแหละ
พี่ป่านอยู่ไหนอะพี่อ้าวหายไปแล้ว
แบบ
เฟรมตัดตรงนี้ได้เลย
ต้องใกล้แล้วนี่ใช่ไหมใกล้10 ล้านแล้ว
ใกล้แล้วครับ
เขาบอกว่าเขาจะทำตามคำขอของแฟนๆหนึ่งอย่าง
เก้าเก้า
ครับ
แฟนๆขออะไรมาคะ
เราจะเลือกไหมยังไม่ครบ10 ล้านไงครับ เดี๋ยวครบ 10 ล้านแล้วเราจะเลือก
รอครบก่อน
มีอะไรที่แฟนขอมาแล้วแบบโดนใจว่า10 ล้านอันนี้
อยากเห็นซิงเกิลใหม่
เรารอรวบยอดทีเดียวไงรอ10
อันนั้นมาแน่นอน
เออ
ล้านปุ๊บเราอ่านเลย
เออ
ครับอย่าเพิ่งใจร้อนครับยังไม่ครบ10
ทีเลยแล้วเราเลือก
ล้านเลยครับ
เราจะมาลุ้นกันว่าจะเป็นอะไร
ใช
ได้ครับ
่
เรื่องความก็เต็มตัวแล้ว
เตรียมแล้วครับเตรียมพร้อมครับ
อ๋อโอเคครับ
เตรียมพร้อมสำหรับเซอร์ไพรส์ที่จะมอบให้กับทุกคน
ทุกคนมีทุกอย่างอยู่แล้วอ่ะแค่รอเปิด
รอเปิดตัวเหรอครับ รอตัวเปิด
เราตัวเปิด
เราจะเปิด
โอเค
ไม่รอว่าจะมีใครเปิดมาก่อนแล้วเดี๋ยวตาม
อ๋อ
ครับ
อาจจะต้องรอค่าย
ก็อยากเห็นแล้วนะ
กลัว
ใช่คนที่ต้องเปิดที่สุดเลยนะครับคือ G n e ครับผมเขาต้องเปิด
จีเจครับอาจจะต้องรอ
ครับ
ก่อนพวกเรา
จีเน้นเม็ดเยอะฮะ
ใครอยากให้ไม่น้อยกว่านี้ก็คือให้ไป แท็กไปถึงใช่ไหม
ใช่ครับบอกว่า
แค่ official เลยครับ
GNS Official
อยากเห็นอะไรก็แบบบอกได้อะไรอย่างเงี้ยก็แบบเออพูดกันดีๆอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าค่อยๆบอกก็
นะครับ
คุยกันได้ครับคุยกันได้
ดีก็ได้ครับคุยกันได้
คุยกันได้ครับจีเนสใจดีครับ
นะครับ
ครับผมความจัดความเยอะแค่นั้นเอง
กันนี้อ่ะแล้วนอกจากนี้ค่ะเป็นช่วงปลายปีเนี่ยเดี๋ยวน่าจะมีแบบ stage แบบเยอะแยะเลยอะไรเงี้ยของพวกเรามีอะไรให้เราติดตามบ้าง
โอ้ โห
เท่าที่มีประกาศตอนนี้ก็มี Big Mountain เนาะ
ใช่ Monster
มอนสเตอร์
Monster แล้วก็ T-Pop Concert Fest
ใช่ครับ
T-Pop Con Fest
แล้วก็เดี๋ยววันศุกร์นี้ที่มสว
ใช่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 
อ๋อมสวกลับไปถิ่นปาร์ตี้อีกแล้ว
ถิ่นผมเองใช่ถิ่นผมกับปาล์ม
เออที่ไทยเออ
นะครับ
นี่สองคนนี้ครับ
สองคนครับ
ใช่แต่คราวนี้ไปเป็น campus tour เลยมีเพื่อนๆในวงการอีกด้วยแบบเยอะเลยครับไปกันเยอะมาก
ใช่
แสดงว่าช่วงนี้ก็คือคุณก็ต้องซ้อมกันตลอดเพราะว่า stage เยอะมาก
อ๋อไม่มี stage ก็ซ้อมอยู่แล้ว
ก็เรียนกันปกติครับ
ปกติครับ
ช่วงนี้เลิกเที่ยงคืนทุกวันเลยครับ
ปกติครับ
จริงเหรอก็คือแบบยังซ้อมกันอยู่ทุกวันอยู่
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่
แล้วหรือว่าต้องกลับไปซ้อมอีก
ใช่ ใช่ครับ
แต่จริงๆสงสารน้องสองคนนี้มากกว่าเพราะว่า
พอเรียนอยู่ด้วย
เขาเรียนด้วยแล้วก็
ตื่นเช้า9 โมง8 โมงไปเรียนครับ
ฝั่งที่ต่างให้ทำไมคุณถึงฮอตในหมู่สาวๆ
ครับผม
T-Pop กันในวงการกันนะ
อะไรนะครับ
ทำไมพี่ต่างถึงได้ฮอตในหมู่สาวๆในวงการกันนะ
อุ้ยขนาดนั้นไม่มั้ง
เอ๊
มา
เอ้
แหม
ย
ผมว่า เพลน
อย่า
คนหล่อ
ไม่
ถ่อมตั
ที่รู้
ขนาดนั้น
ตัวว่าหล่อแต่ว่ายั้งเชิงไว้เก็บ
ว
ไม่ขนาดนั้น
ไว้ไม่กล้าพูดออกมา
อันนี้คือ
ครับผม
รู้จริงใช่ไหม
ไม่คือลุคเขาเป็นลุคแบบว่าหนุ่มอบอุ่นไงแล้วแบบพร้อมมอบความรัก
อาจจะเป็นเพราะผมแบบ อาจจะดูใจดีมั้งครับเข้าหาง่ายอะไรอย่างเงี้ย
เคล็ดลับ
ง่ายๆเป็นคนง่าย
อ่ะแสดงว่ายอมรับแล้วว่าสาวๆใน T-Pop นี่ชอบคุณสุด
ๆไม่ครับไม่ครับผมพูดลอยๆ
โอ้
หลอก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 
เฮ้ย
คนใจดีเป็นคนใจดีทุกคนชอบคนใจดีครับ
ก็จะ ชิลครับผมชิล
แค่ผมใจร้ายไป
อ่ะโอเคเดี๋ยวให้แฟนติดตามฝากเนี่ยค่ะมาเตรียมเลยซิงเกิลใหม่แล้วก็
ครับ
stage ต่อไปของเพลง
อ่ะ
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับ PERSES นะครับตอนนี้พวกเราก็ นั่นแหละครับเตรียมตัวสำหรับอัลบั้มใหม่เพลงใหม่ของพวกเราซิงเกิลใหม่ของพวกเรานะครับที่กำลังจะแบบมาถึงในเร็วๆวันนี้นะครับยังไงก็ฝากทุกคนแบบว่าจับตาดูกันไว้นะครับสำหรับ สิ่งนี้นะครับและในอนาคตก็คือหมายถึงว่างานต่างๆของเราก็สามารถติดตามได้ทาง Genius_official นะครับเดี๋ยวพวกเราได้แบบว่า ตาม festival หรืออะไรอย่างนี้หรือว่าเจอเดินห้างอยู่อย่างนี้ก็ทักได้นะครับ PERSES ไม่กัดนะครับ #PERSES ไม่กัดนะครับ
ความอ้อนหน่อยนะ10 ล้าน
อุ้ย
ครับ
ตายแล้ว
ก็ฝากพี่ๆทุกคนนะครับมัมหมี่ทุกคนนะครับของเรา PERSES นะครับแกก็
เฮ้ย
วันละรอบก็ได้แบบวันละรอบเก็บไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ครบ10 ล้านเองครับ
ครับไหนร้องสิ เอาร้องด้วย
ไปรอเข้าไปอ่ะ
ก็ร้องทำไมล่ะ
ครับก็ฝากด้วยนะครับ10 ล้านอีกไม่ไกล
โอเคเนาะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ